นี้นะคะเราจะมา ทำพวงกุญแจรูปหัวใจกันนะคะ นี่คือตัวอย่าง นะคะ เห็นไหมคะสีชมพูหัวใจสีชมพู ค่ะเรามาเริ่มต้นเลยกันนะคะ การถักโครเชต์นะคะการทำพวงกุญแจรูปหัวใจ นะคะ เราขึ้นโซ่3นะคะ ของเลย ก็ถักในวงกลมนะคะ ถักธรรมดานะคะ ควักธรรมดานะคะ ลงไป5ครั้งนะคะ3 4 5นะคะได้ครบ5ครั้งแล้วนะคะเราก็ ดึงรอบนะคะ ดึงรอบนะคะ เราก็ปิดนะคะ ล็อกแถว ดึงรวบเลยนะคะ ดึงรวบเส้นด้ายนะคะ ก็โซ่1นะคะ และทีนี้เราจะถัก V นะคะ V นี่คือการลง X 2ครั้งในช่องเดียวกันนะคะ ถักลงไปเลย ลง X ถัก X X ทุกช่องนะคะ มันจะได้10พอดีนะคะ 10 X เพราะว่าเราลงช่องละ2นะคะ ถักไปรอบเลยนะคะ หลักสุดท้ายนะคะแล้วก็ดึงลอดห่วงเลย นะคะ แถวต่อไปนะคะ เราจะลง X แล้วก็ V นะคะแถวต่อไปลง X แล้วก็ V นะคะ ทำรอบเลยนะคะรอบวงกลมนะคะ ชั้นที่3นะคะรอบที่3นะคะทำรอบวงเลย เราจะลง X ตลอดนะคะ แถวนี้ นะคะ รอบแถวเราก็ดึงห่วงลอดนะคะ แถวต่อไปแล้วก็จะถักเหมือนเดิมนะคะ คือถัก x รอบเหมือนกันนะคะ แถวที่4นะคะ เราทำไปเรื่อยๆนะคะ ถักรอบเลยนะคะ นี่มันก็ถักง่ายๆนะคะ เพียงแค่ถัก x x x นะคะ แถวที่3ที่4ที่5ที่6นะคะ เราจะลงประมาณ3แถว เนาะ แล้วแต่นะคะว่าเราจะเอารูปหัวใจ ใหญ่เล็กขนาดไหนนะคะ เราก็สามารถ เพิ่มลดได้นะคะ ตรงที่ว่าเรา x แล้วก็ v นะคะ ต่อไปก็ 2x แล้วก็ v
มันจะลาบ
นะคะ เราก็ทำได้เนาะ
นั่นเนาะ
แถวสุดท้ายนะคะ เราก็ดึงรวบนะคะ แล้วก็ถักอีกนะคะ เราจะทำประมาณ3รอบนะคะ3รอบ 3แถว 4แถวนะคะ ที่ทำเป็น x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  ตรงนี้นะคะ แล้วแต่เราว่าเราจะเอา หัวใหญ่ หัวใจตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะ เราเลือกได้ เราก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ จนรอบ
สวัสดีค่ะ
นะคะ เราก็ดูนะคะว่า ได้รอบเท่า
ไม่กิน ไม่ต้องไม่ถอดเหรอเนี่ยฮะไม่ร้อนเหรอ เดี๋ยวแม่ก็มา
นะคะ เราถักลงไปประมาณ3แถว นะคะ เราถักได้พอดีแล้วนะคะ ที่นี้ถักนะคะก็ประมาณ3แถวนะคะ ถักลงไป เมื่อเราได้3แถวแล้วนะคะเราก็จะเอามา ต่อกันนะคะให้เป็นหัวใจสองข้าง เนาะนั่นเอ็นดี้ทำไปแล้วอันหนึ่งนะคะ แล้วก็ต่อกัน ได้ เมื่อเราทำได้2อันแล้วนะคะเราก็เอามาต่อกัน นะคะวิธีต่อนะคะ ก็ถักต่อกันธรรมดานะคะเอาตัวหน้าตัวหลังนะคะ ตัวข้างหน้ากับตัวข้างหลังนะคะ ถักธรรมดานี้นะคะ ถักไปเลยนะคะประมาณ3หรือ4แถวได้เนาะ ถักรวบเข้ากัน2อันนะคะ
ได้ยัง
เห็นไหมคะถักก็ประมาณ3อันหรือ4อันนะคะเนี่ย นะคะประมาณนี้เนาะ ทีนี้ก็ถัก x ธรรมดาเนาะเมื่อได้2อันติดกันตรงนี้ เราก็ถัก x ธรรมดานะคะให้รอบแถวเลย นะคะ ถัก x x x ตลอดเลยนะคะ นี่คือเป็นการต่อกัน หัวใจ2อันต่อกันนะคะ เราก็ถักไปเรื่อยๆนะคะจนรอบเลย พอถึงตรงที่เชื่อมกันระหว่าง สองข้างนะคะเราเหลือไว้3อันนะคะ นี่คืออันที่1นะคะแล้วก็ เอาเฉพาะเส้นด้านหน้านะคะแล้วก็ตัวกลางก็ด้านหน้าเหมือนกัน เนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะอีกด้านฝั่งหนึ่ง เราเอาแต่เส้นแรกนะคะเห็นไหมมันจะได้3อัน แล้วก็รวบ3เส้นเข้าด้วยกัน นะคะแล้วค่อยปลดรวบนะคะ แล้วก็ถักต่อเลยนะคะถัก x รอบเหมือนกัน ถักจนรอบเลยนะคะ ถักจนมาถึงนะคะอีก ช่วงต่อ ตรงข้ามกันนะคะ
นะคะ
เราก็เหลือ3เส้นเหมือนกันนะคะ เหลือ3เส้นนะคะ เอาตัวกลางแล้วก็ ตัวข้างๆอีกอันหนึ่งนะคะ ให้ได้3เส้น เอาปลายเข็มนะคะดึงขึ้นมานะคะตรงนั้น นะคะ ให้ได้3เส้น แล้วก็ปลดออก3เส้นเลยนะคะ ถักต่อ นะคะแล้วก็ถักด้านนี้นะคะ ถัก X เลยนะคะ X รอบ
มากินด้วยกัน
ถัก X รอบเลยนะคะ เราจะทำอย่างนี้จนไปจนเกือบจบแถวนะคะ คือรูปหัวใจมันก็จะลดโค้งลงไปนะคะ พอถึง ตัวรวบนะคะอันนี้คือตัวลดนะคะ ให้รูปหัวใจเราเรียวลงไปนะคะ จากนั้นเราก็ถัก X เหมือนกันนะคะเราจะทำอย่างนี้ตลอดไปจนจบนะคะ จนเกือบจบแถวนะคะเหลือช่องว่าง ไว้ เอาใยโพลีมายัดใส่นะคะ ให้หัวใจมันตึง แล้วก็เหลือไว้นิดเดียวนะคะเหลือไว้ไม่เยอะพอยัดใส่ใยโพลีได้เนาะ การรวบนะคะก็ทำเหมือนเดิมนะคะ วิธีลดนะคะ เหลือ3เส้นก็รวบเหมือนเดิมนะคะเราจะทำไป จนกว่า หัวใจเราจะเล็กลงนะคะ แล้วก็ถัก X เหมือนกันนะคะ ถักตลอดเลย นะคะเมื่อเราถักไปนะคะแล้วเราก็เหลือช่องไว้ ใส่ใยโพลีนะคะ เพื่อให้รูปหัวใจเรา พองโตขึ้นนะคะเนี่ย ก็จะทำเหมือนอย่างนี้นะคะเนี่ย แล้วก็ถักไปเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาใยโพลียัดเข้าไป เราเหลือไว้แค่นิดเดียวก็ได้นะคะ เผื่อ เรา ใส่ใยโพลีเข้าไปนะคะ แล้วก็ ถักต่อให้จบ จนจบแถวเลยนะคะ เนี่ยแหละเราก็ยัดเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ถักต่อนะคะแล้วก็มันจะได้อย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะ โอเคค่ะนี่คือ รูปที่เราทำสำเร็จแล้วเนาะนี่ก็ได้ พวงหัวใจ นี่เป็นพวงกุญแจรูปหัวใจสวยๆนะคะเราก็ทำหลายๆสีนะคะแล้วแต่เราจะเลือกทำนะคะ สำหรับพวงกุญแจรูปหัวใจนะคะ แล้วก็เลือกได้นะคะจะเอาสีอะไรเนาะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ